สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮอยากจะโดนช้อนหน้าแกงซะเหลือเกิน เฮ้ย ไม่ใช่ผมนิวจากลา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 รายการ New ซี เอช นะครับ มาทำความรู้จักกับ ASUS ROG Strix g สิบห้า รหัสรุ่น จี แอล ห้าสี่สาม นะครับ ราคาเขามีความใกล้เคียงกับ Dash เอฟ สิบห้า ตัวนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพัน ครับ จ่ายเงินเพิ่มได้อะไรบ้าง ตัวนี้เนี่ยเขามีไฟ อาร์ จี บี มาให้อย่างครบถ้วนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของคีย์บอร์ดเอง แล้วก็ในฝั่งของ Ambient Light ในฝั่งด้านซ้ายมือจะมี ยู เอส บี Type A สามจุดสอง Super Speed มาให้ สอง ชุด และก็จะมีรู mini jack สามจุดห้า มิลลิเมตรต่อไมโครโฟนต่อหูฟังได้หมดเลย มาดูกันที่ฝั่งขวาครับ ด้านนี้เองก็จะไม่มีพอร์ตอะไรเลยครับ card reader ก็ไม่ได้มีมาให้ ถามว่าพอร์ตสำคัญสำคัญหายไปไหนหมด เขาย้ายเอาไปไว้ที่ด้านหลังของตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ตระกูล ROG Strix เนี่ยเขาก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง Super Speed จำนวน หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็ด้านข้างกันจะเป็น ยู เอส บี Type C ที่รองรับ Power Delivery และก็ Display Port ในพอร์ตเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัว Dash เอฟ สิบห้า แล้วนะ ตัวนั้นถูกกว่าแต่ได้เป็น Thunderbolt ตัวนี้เป็น Type C แบบปกติทั่วๆไป แล้วก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Type A ให้มาจำนวน หนึ่ง พอร์ต แล้วก็จะมี อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือว่าพอร์ต แลน นะครับ ปิดท้ายด้วยรูชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็นหัวอะแดปเตอร์กลมนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาในเซตนี้เนี่ยจะมีความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ ซึ่งแตกต่างจากตัว Dash เอฟ สิบห้า ตัวนั้นจะได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ถามว่ามันแตกต่างในเรื่องของการชาร์จไหม ตัวนี้ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง สิบสอง นาทีเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็น Dash เอฟ สิบห้า เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยโอ้โหเด่นจริงๆนะ บริเวณไหนก็แล้วแต่นะครับที่ต้องสัมผัสกับตัวพื้นโต๊ะเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊กทั่วๆไปที่เป็นยางกันลื่นที่ไม่มีดีไซน์ เริ่มจากฝั่งซ้ายบนก่อนเลย มีตัวหนังสือเขียนไว้อย่างชัดเจนเท่ๆแบบนี้ ฝั่งขวามือด้านบนนะครับ Back on top นี่แล้วก็มีโลโก้ อาร์ โอ จี สวยมากนะครับ ตรงกลางเครื่องเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นรูระบายอากาศก็ตามนะ แต่ก็ยังทำดีไซน์ให้มันสามารถยื่นออกมาและกลายเป็นยางกันลื่นได้ด้วยครับมีการเล่น texture เล็กน้อย แล้วก็จะมีการเขียนตัวเลขรวมถึง Republic of Gamer ฝั่งด้านล่างเนี่ยก็เป็นยางกันลื่นแบบไม่มีดีไซน์ทั่วๆไปนะครับก็เหมือนกับโน้ตบุ๊กธรรมดาเลยไอ้ตรงฝาโน้ตบุ๊กเนี่ยปกติแล้วก็คงจะมีแค่โลโก้หรือว่า texture เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับเขาจะมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับยิบย่อยมากๆเลย เล่นลวดลายนิดหน่อยเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับเขียนเป็น อาร์ โอ จี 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 อาร์ โอ แต่ว่าตรงโลโก้หรือว่าตรง ตัวหนังสือ อาร์ โอ จี เนี่ยจะไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมสงสัยนะว่าไอ้รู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 ตรงนี้เนี่ยมันใช่ลำโพงในการแสดงผลด้านเสียงหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะฟังเสียงแบบชัดๆ เจนๆจริงๆเนี่ยลำโพงมันอยู่ตรงนี้ครับ มันก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมสำหรับโน้ตบุ๊กทั่วๆไปที่ใส่มานะครับ ก็คือด้านใต้ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับ ซ้ายขวาแยกออกจากกัน ตัวลำโพงเองเนี่ยมีกำลังขับอยู่ที่ สี่ วัตต์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เปิดฟังเพลงคนเดียวเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าเผื่อแผ่ให้คนที่ออฟฟิศหรือว่าคนที่บ้านได้ฟังร่วมๆกันเนี่ยอาจจะดังไม่มากพอ เราไปฟังเสียงตัวอย่างกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นประมาณไหน
ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นหยุดเล่นเพื่อนเพื่อนเล่น
더 캄캄한 이곳에 shine like a star. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 시간이 부서로 저는 가슴 하나 둘 셋. How you like that?
ខមេតម្រួតខសមុនខឈិមត្រាត់ខមៀវសំត្រាវខនួនខរុងជុងខមៀវសបរុងខជុងកប្រាំងណាំខធុយខមេតសករកអអអង្គអបរុកឆកមុនរខមុនខទុយខតាក់រុយជួយខំព្រឹកខមៀវសន្ទុកខមួយខំពខឹង
ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็น AMD Ryzen ห้า รหัส ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ที่สามารถทำงานแบบ หก core สิบสอง thread ได้ เขาก็จะมีการ์ดจอให้เราเลือกใช้งานอยู่ สอง อันนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น AMD Radeon เจ็ด นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นการ์ดจอแยก NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก อันล่าสุดและก็ถูกใช้ในรุ่น Dash เอฟ สิบห้า เหมือนเหมือนกัน แรมเครื่องนี้เนี่ยจะให้มาเป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย นะครับ อัปเกรดให้ใส่แรมเข้าไปเพิ่มได้อีก หนึ่ง แถว รองรับสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนั่นเอง ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาให้มาตั้งต้นนั้นมันเพียงพอต่อการใช้งานไหม มันสามารถ run การทำงาน run การเล่นเกมได้เลย โดยที่ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ ใช้งานทั่วๆไปทีละโปรแกรมทีละเกมอะไรประมาณนี้เนี่ยแรม สิบหก กิกเพียงพออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าให้เทียบกับตัว Dash เอฟ สิบห้า เนี่ย ตัวนั้นจะได้แรมแค่ แปด กิกนะครับ เท่ากับว่าตัวนี้สเปคสูงกว่า ในเรื่องของตัวจัดเก็บข้อมูลเนี่ย ตัวนี้เขาให้มาเป็น เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ความเร็วในการอ่านเนี่ยสูงถึง สามพันหนึ่งร้อย เมก และก็เขียนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เมกนะครับ รองรับการติดตั้ง เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู อีก หนึ่ง ชุดนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่มองว่าสิ่งที่ได้จากโรงงานนั้นอาจจะไม่พอสำหรับคนที่มี footage ในการตัดต่องานเยอะๆ หรือว่าต้องลงเกมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เพิ่มเองได้ครับ ไม่ยากเลยเรามาดูต่อในโซนของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับ สิบห้าจุดหก นิ้ว สัดส่วนภาพเนี่ยก็ สิบหกต่อเก้า นะ refresh rate เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เป็น panel ไอ พี เอส ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูสเปคกันจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเหมือนกับตัว Dash เอฟ สิบห้า ที่เราเคยรีวิวไปเลย เปิดดูหนัง เปิดดูคลิปต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ความสว่างทำได้ดีครับ สามารถสู้แสงได้ หน้าจอเป็นแบบผิวด้านนะครับ ก็คือจะไม่มีเงา ไม่มีแสงกระทบกับตัวหน้าจอ และทำให้เราเนี่ยแสบตา หรือว่าเหนื่อยล้าจากการใช้งานได้ ด้านบนของตัวหน้าจอนะครับ โอ้โห bezel บางมาก ขอบบางมากจริงๆ แน่นอนแหละ ไม่ได้มีกล้องเว็บแคมมาให้นะครับ ซึ่งก็เหมือนเหมือนกันกับ Dash เอฟ สิบห้า แบบเป๊ะๆเลย นี่อาจจะเป็นหนทางใหม่นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวล่าสุดของล่าสุดของล่าสุดที่ ASUS จะผลิตออกมาเรื่อยๆ อาจจะตัดกล้องเว็บแคมออกไปเลยก็ได้นะครับ นี่อาจจะเป็นฝันร้ายหรืออาจจะต้องเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นสำหรับนัก stream เกม หรือว่าใครที่อยากจะซื้อไปถ่ายทอดสด ถึงแม้ว่าสเปคจะโคตรแรงเอาไปถ่ายทอดสดแบบไหนก็ได้ จะเล่นเกมจะถ่ายทอดสดการเล่าเรื่อง แต่ตัวนี้ก็ต้องไปซื้อกล้องเพิ่มอยู่ดีครับ เรามาดูกันที่ปุ่มคีย์บอร์ดต่างๆนานาของเขากันบ้างดีกว่านะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของสีสันของเขาเนี่ยปรับแต่งสีได้ง่ายมากๆนะครับ โดยที่เขาเนี่ยจะมีคีย์ลัดนะครับ ก็คือกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ตามด้วย เอฟ สี่ เนี่ย ก็จะเข้าสู่โหมดต่างๆ ที่เขามีเป็นค่า default จากโรงงานนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยโหมด static นะครับ หรือว่าการติดไฟค้างไว้นะครับ เราสามารถปรับแต่งสีได้ ไปดูกันที่โหมดถัดไปนะครับ breathing หรือว่าการปรับให้แสงเนี่ยมันวูบดับวูบดับอยู่อะไรประมาณนั้น ไปต่อกันที่ strobe นะครับ หรือว่าการกระพริบของไฟ แล้วก็ color cycle นะครับ คือการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ เป็นวงกลม แล้วก็ตามด้วย rainbow นะครับ หรือว่าการไล่สีจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าพี่มันมีแค่นี้จบแล้วเหรอ ซึ่งถ้ามีแค่นี้เนี่ยก็คงจะไม่สมชื่อ ASUS ROG Strix ใช่ไหมครับ ตัวรุ่นนี้เองเนี่ยรองรับการปรับแต่งในฟีเจอร์ Aura Creator นะครับ เมื่อเราเข้าไปในตัวโปรแกรมนี้เนี่ยเขาจะมีการแบ่งโซนนะครับ โดยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ โซนด้วยกัน คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็สามารถจะปรับแต่ง Ambient Light ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าโซนด้านซ้ายมือ โซนด้านขวามือเนี่ยให้ทำงานเป็นเอฟเฟกต์อะไรได้บ้าง sync กับเสียงดนตรีก็สามารถปรับแต่งได้ เมื่อไหร่ที่มีจังหวะมันๆเนี่ยมันก็จะกระพริบรัวๆรัวๆรัวๆเอาล่ะเรากลับมาที่ตัวคีย์บอร์ดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คีย์บอร์ดของเขาเองเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นลักษณะ full size นะ จะไม่ได้มีnumpad มาให้ จะมี layout ประมาณนี้เลย ซึ่งเขาก็จะมี hotkey หรือว่าปุ่มที่เราใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยจะทำเป็นรูปแบบพิเศษนะครับ โปร่งแสงจะสามารถทะลุผ่านได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นใสๆ และในส่วนของ shortcut หรือว่าคีย์ลัดนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ มันคือปุ่มที่เราสามารถปรับโหมดการทำงานของตัวโน้ตบุ๊กได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโหมดนี้เองเนี่ยมันก็ยังถูกบรรจุอยู่ใน shortcut เอฟ ห้า อยู่เหมือนเดิมนะครับที่เป็นรูปพัดลมเนี่ยแหละ ก็จะเปลี่ยนไปใช้ Turbo Mode หรือว่า Windows Mode หรือว่า Silent Mode นะครับแต่ว่าปุ่มใหม่ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเรากดด้วยคำสั่งเดียวเลยครับ กดหนึ่งทีก็เปลี่ยนโหมดได้เลย ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ลัดกว่าเดิมนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราใช้โหมดที่ดีที่สุดของเขาก็คือ Turbo Mode เนี่ยจะต้องเสียบไฟชาร์จเท่านั้นนะ ในโหมดนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมแบบสเปคหนักๆจริงๆเนี่ยตัวฝั่งการ์ดจอเนี่ยก็จะมีการรองรับเทคโนโลยี อาร์ โอ จี Overclock ด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะทำงานอัตโนมัติไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลย ซึ่งการ Overclock ของเขาเนี่ยก็จะทำให้กราฟิกการ์ดของเรานั้นทำงานได้ดีมากขึ้น แต่นั่นก็ส่งผลทำให้ความร้อนเนี่ยมันขึ้นสูงด้วยนะครับ จากการทดสอบแล้วเนี่ยการ์ดจอจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบ องศาโดยประมาณ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไม่หนักมากเนี่ยเขาก็จะใช้ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู ที่เป็นโหมดปกติทั่วๆไป ถามว่าความดังของพัดลมเนี่ยโอ้โหพอมันเป็น gaming โน้ตบุ๊กเนี่ยการทำงานของรอบพัดลมมันจะจัดเป็นพิเศษ และมันก็จะส่งผลทำให้มีเสียงรบกวน สี่สิบถึงสี่สิบห้า เดซิเบลนะครับกับความเร็วรอบพัดลมอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบ เกิดขึ้นกับโน้ตบุ๊ก ASUS Gaming มาหลาย ๆ รุ่นแล้ว อันนี้ไม่ได้แปลกครับ ตัวโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับสิ่งหนึ่งเลยที่เราจำเป็นต้องรู้ก่อนซื้อนะครับก็คือในเรื่องของน้ำหนักของตัวเครื่องนี่แหละ การดีไซน์ของเขาเนี่ยเนื่องด้วยว่าเขาใส่ฮาร์ดแวร์มาจัดเต็มมากๆ มันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันหนากว่าปกติ และก็ส่งผลทำให้น้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับนั่นเท่ากับว่าแบกออกไปเดินทางไกลๆเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะนะก็หนักอยู่นะ เอาล่ะเราไปพูดถึงระยะเวลาการใช้งานของแบตเตอรี่สำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับความคล้ายคลึงกับตัว Dash เอฟ สิบห้า เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ แต่ถามว่าต่างกันอย่างไร ตัวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมหนักๆ หรือว่าเราใช้ ซี พี ยู และ จี พี ยู หนักๆ เลยนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กจะสามารถใช้งานได้นานสุดราวๆอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงเห็นจะได้ แต่ในช่วง สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายของแบตเตอรี่เนี่ยการแสดงผลของเขาไม่ได้เกิดอาการกระตุกเลยนะครับ คือตัวเกมก็ยังสามารถเล่นได้แบบทั่วๆไปเลยดูรู้เรื่อง แต่มันแตกต่างจากรุ่นที่แล้วที่เป็นตระกูลของ Intel นะครับ เมื่อไหร่เนี่ยที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โห ภาพเนี่ยเริ่มที่จะไปไม่ไหวแล้ว เริ่มดูไม่รู้เรื่องแล้ว บางทีก็เกิดอาการค้าง หรือว่าไม่สามารถเรียกโปรแกรมใหม่ๆได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้งานหนักๆ ใช้งานทั่วๆไป ใช้แค่ทำเอกสาร หรือว่าฟังเพลงหรือว่าดูหนังแบบปกติเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานยาวๆได้หลัก แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่าถึงแม้จะเป็น gaming โน้ตบุ๊กแต่ใช้งานนานๆ ก็ไม่มีปัญหานั่นเอง เอาล่ะไหนๆเราพูดถึงเรื่องการทำงานหนักๆแล้วนะครับ เราจะไปทดสอบกับเกมกันเลยดีกว่า เริ่มโดยที่เกม Apex นะครับ เราจะตั้งค่าให้มันประมวลผลแบบสูงๆไว้เลยนะครับ ซึ่ง frame rate ที่เราได้เนี่ย มันก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ แปดสิบเจ็ด ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม per second นะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีอัตราการกระพริบหรือว่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นั่นเท่ากับว่าตัวเกมเนี่ยแทบจะไปถึง limit ของเขาที่เขาสามารถแสดงผลออกมาได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังติดอยู่นิดนึงเนี่ยในเรื่องของการประมวลผลอาจจะไม่ได้วิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ตลอดเวลานะครับ ยกเว้นตอนโหลดเกมน่ะมันสามารถทำได้จริงนะครับ frame rate มันวิ่งไปไกลเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูกันที่เกม Star Wars ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับความละเอียดให้มันสูงสุดได้เช่นเดียวกันนะครับ frame rate เนี่ยทำได้ดีเลยนะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย นิดๆนะครับไปจนถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมอะไรประมาณนี้ ซึ่งเท่ากับว่าใครที่ชอบเกมนี้อยู่นะครับปรับสุดเนี่ยเล่นได้ลื่นจัดๆเลยจริงๆ สายเกมเนี่ยห้ามพลาดนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเล่นเกมอื่นๆได้ดีเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง จี ที เอ นะครับเราจะไปทดสอบในส่วนต่อไปนะครับนั่นก็คือใช้กับโปรแกรมตัดต่อนะครับพวก Premiere Pro หรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีง่ายๆเป็นแบบนี้ครับเราจะเอาโปรเจกต์ที่เราเคยตัดต่อคลิปวิดีโอจริงๆเนี่ยเอามาเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะ render คลิปวิดีโอออกมานะครับณขณะที่เครื่องเนี่ยใช้งานหนักๆ ซี พี ยู run ร้อยเขาจะใช้เวลาในการ render อยู่ที่กี่นาทีขึ้นภาพไว้ให้แบบนี้ครับ ก่อนจะจากลากันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ benchmark จากโปรแกรมต่างๆ ให้คุณดูนะครับว่า ซี พี ยู แบบนี้ จี พี ยู แบบนี้ ฮาร์ดแวร์แบบนี้ ประมวลผลภาพรวมออกมาได้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ โดยที่เราเนี่ยจะเริ่มต้นด้วย ทรี ดี Mark นะครับ โปรแกรมนี้เองเนี่ยสามารถบอกคะแนนออกมาชี้วัดได้ง่ายๆเลยว่า เมื่อไหร่ที่คุณใช้งานด้านกราฟิกแบบหนักๆจัดๆเนี่ยมันจะได้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งคุณสามารถกด pause คลิปนี้ แล้วก็ไปเปิดคลิปอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า Dash เอฟ สิบห้า ดูได้เลยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยผมก็ได้ขึ้นรูป benchmark แบบนี้ไว้เหมือนเหมือนกัน แล้วคุณก็ลองจับคู่ตัวเลขที่คุณสนใจเนี่ยแล้วก็ดูผลชี้วัดตรงนั้นได้เลยสำหรับผลทดสอบอันถัดไปก็จะเป็น Cinebench นะครับหรือว่าโปรแกรมที่เราสามารถรู้ได้ว่าเมื่อเราต้องการ generate ภาพต่างๆ นานาขึ้นมาเนี่ยจะได้คะแนนในส่วนของ Single Core อยู่ที่เท่าไหร่ Multi Core อยู่ที่เท่าไหร่ ไปต่อกันที่ ซี พี ยู Z นะครับสถิติในฝั่งของ Single Core แล้วก็ Multi Core เหมือนเหมือนกันอ่าตัวเลขเป็นแบบนี้ อันต่อมาครับ พี ซี Mark จะมีการชี้วัดหลายๆ รูปแบบม มากๆเลย เราไปดูกันที่การประมวลผลหลักๆกันดีกว่าว่าเขาได้คะแนนอยู่เป็นประมาณนี้เนี่ยถือว่าพอใจมากแค่น้อยสักเท่าไหร่ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Final Fantasy Benchmark นะครับหรือว่าการทดสอบตัวเครื่องด้วยกราฟิกของตัวเกมเลยนะครับซึ่งก็ได้คะแนนมาอยู่ที่ตัวเลขแบบนี้ครับโอ้โหภาพรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าจากการที่ได้ใช้งานมานะการประมวลผลการใช้งานภาพรวมการเล่นเกมการทำงานตัวนี้เองเนี่ยทำงานได้เหนือกว่าตัว Dash เอฟ สิบห้า อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้ อันนี้เป็นตัวเลขที่คาดคะเนเองนะครับ ถามว่าตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน มาจากการที่ผมได้เห็นประสิทธิภาพที่มันแสดงผลออกมา ว่าสามารถทำ frame rate ได้ดีกว่า สามารถทำภาพให้มันลื่นไหลมากกว่า ทำให้ประมวลผลได้เร็วมากกว่า อะไรประมาณนี้ คือ overall มันทำได้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะว่าอยากจะเพิ่มตังค์เพิ่มดีไหม ผมรู้สึกว่าการสรุปแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวนี้มันทำงานได้ดีกว่า และก็สมราคากับเงินที่เพิ่มเข้าไป เอาล่ะผมคิดว่าหลาย ๆ เรื่องนะครับที่ผมพยายามอธิบายไปทีละหัวข้อทีละหัวข้อเนี่ยผมได้แอบเปรียบเทียบกับตัว Dash เอฟ สิบห้า ประมาณหนึ่งแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ยังสงสัยในจุดใดเพิ่มเติมเนี่ยก็ถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับในเรื่องของการรับประกันนะครับตัว ASUS ROG Strix g สิบห้า ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาเยอะกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับก็คือรับประกันอยู่ที่ สาม ปีนะมีบริการ On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านด้วยเออใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะใช้บริการกันได้ แต่ก็คงไม่อยากจะใช้บ่อยนะเพราะว่าไม่อยากให้โน้ตบุ๊กของเรามันมีปัญหานะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนั่นก็คือมี Perfect Warranty มาให้คุณอีกหนึ่งปีนะครับในกรณีที่คุณใช้โน้ตบุ๊กทำงานอยู่มีกาแฟวางข้างเอ๊ะมือเนี่ยเผลอปัดไปโดนกาแฟหกน้ำหกเรียบร้อยครับ โอ้ my god ประกันในส่วนของการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง รายละเอียดการจัดจำหน่ายนะครับราคงราคาหรือว่าส่วนใดที่ผมตกหล่นไปเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมื่อมี นี่ไงที่เยอะแยะไม่ไปบินเนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ